มาดีครับสามพันแปด สามพันแปดโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบโอเคโอ้โหห้าสองสองหมื่นแปด สองหมื่นแปด โอ้มาฟัก เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมดอกไม้ไฟวายนะผมนะ วันนี้เรามาทุนน้อยนะผมทุนน้อยนิดนึงนะครับผมจะดูตารางการจ่ายกันก่อนเลย นะครับผมอันดับแรกเนี่ย ประทัดอันนี้เกมนี้ผมเคยเล่นบ่อยแล้วนะอ่าคือเกมนี้คือเล่นบ่อยมากชอบเพราะว่ามันแบบ มันอะมันจัดเลย scatter สามตัวนะผมยิงปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มแบบผมชอบจัดเลย นะครับผมเรามาสายทุนน้อยนิดนึงเราก็ต้องเริ่ม bet น้อยๆกันนะครับผม อ่าไปครับผมสิบที ไปก่อนเลยสิบทีนะผม เรามาสายทุนน้อยไงเออ อืมเดี๋ยวคลิปหน้าผมเราจะแจกสูตรอยู่นะครับผม ก็เอาเรื่องอยู่ยี่สิบสามบาทก็เอาเรื่องอยู่ไปครับผมเทอร์โบไปก่อนเลยอันดับแรก เออเลย เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มมาไม่หยุดละเริ่มมาแบบไม่หยุดยั้ง เริ่มมาไม่หยุดยั้งอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet หน่อยละเพิ่ม bet หน่อยละ เออ เออสวยงาม สวยงาม อุ้ยไหลได้ไหลไปนะเนี่ย ไหลได้ไหลไปนะเนี่ยหกร้อยอุ้ย เอาเรื่องจัดแล้วนะทุกคนเอาเรื่องจัดแล้วนะนี่ เอาเรื่องจัดแล้วนะอุ้ยเจ็ดพันสองหู อุ้ยพันแปดเอาดิ เอาดิ ตาม step ของผมถ้าเราเล่นได้นะผมเราต้องขยับ bet นะผมโอ้โห เก้าพันว่ะ แล้วว่ายมารัวๆอย่างนี้สี่พันห้าว่ายมารัวๆอย่างนี้สองพันห้า สองพันห้าโอ้โหรอดรวมก็เจ็ดพันเลยดิ แล้วผมโอ้โห ของดีจริงของดีจริงเกมนี้ ของดีจริง เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นโอ้โหวายสามแถวเลยอะติดจัด น่าจะเข้า scatter ด้วยเนาะแบบงามเลยถ้าเข้า scatter อะไรเงี้ยโอ้โห แต่ไม่เข้าไงไม่เข้าไงห้าพันแปดแต่ไม่เข้าไง แต่ไม่เข้าไงขออนุญาตเพิ่ม bet ร้อยยี่ก่อนเลย นะผมไปครับผม อัดอันมานานแล้วฮะหมื่นหมื่นหมื่นแปดโอ้โห โอ้โห คืออัดอันมานานแล้วก็คือให้เลยก็คือให้เลยเหรอ คือบอกพูดว่าอัดอันมานานแล้วก็คือให้เลย โอ้โห หนึ่งหมื่นสองโอเคโอเค เพิ่มก่อนขอเพิ่มก่อนขอเพิ่มก่อน ไม่มาว่ะ อืมสวยงาม เอาดิเอาดิเอาสิเอาสิเฮ้ยเอาเอาตัวใจเยอะตัวใจเยอะ แต่มันไม่ค่อยลงอะตัวใจเยอะมันส่วนใหญ่จะออกตัวใจน้อยอะแต่แต่ก็ไหลอยู่อะเออ แต่ตัวใจเยอะมานี่คือแบบ บุญตานะ บุญตาแล้วนะห้าพันเจ็ดโอเคเจ็ดพันสอง ก็เป็นบุญตาแล้วนะตัวใจเยอะมาก็เป็นบุญตาแล้วนะถือว่าเป็นบุญตาแล้วนะโอ้โห เราก็ซัดกันไปเต็มๆอยู่ที่หมื่นสองแน่เลย ครับผม ก็รับไปเต็มๆครับผมอยู่ที่ หมื่นสอง มาสองพันเลยเอ้ยไปสองร้อยเลยไป ไปครับผม ผมขอห้าทีพอไป เพราะว่าต้องเล่นเกมให้มีสตินะครับผมอย่าให้เกมมาเล่นเรานะฮะ ไม่งั้นว่าโชคมาบจะลาภหายนะครับผมเอ้ยโลภมากลาภหาย นะครับผมไปครับผมขออีกทีหนึ่งฮะ มาดีครับสามพันแปด สามพันแปดโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบโอเคโอ้โหห้าสองสองหมื่นแปด สองหมื่นแปด โอ้มาฟัก พอเลยครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมและเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมเกือบแสนนะเกือบแสนนะ